ก็สวัสดีทุกคนทางบ้านทางในที่ดูผมอยู่ใช่ไหมคะ ก็ ขอขอบคุณที่ทุกคนนั้นกดติดตามผมมาถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตาม ผมบอกไว้ก่อน ครั้งนี้ผมจะพยายามไม่ใส่ใจ และจะทำคลิปต่อต่อต่อ ไม่ใส่ใจก็คือไม่ใส่ใจเพื่อนคำพูดเพื่อนหรอก แล้วผมก็จะทำคลิปต่อต่อต่อ พยายามทำคลิปได้เยอะที่สุดเพื่อให้ทุกคนมาดูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในแมป เอ็ม เอ็ม สอง นะ ไม่ อืม เออ ก็ถูกอะ เอ็ม เอ็ม สอง ก็มีคนเล่นอยู่นะทุกคน ถึงผมจะเลเวล เจ็ดเอ็ด แต่ผมนั้นก็ยังกากอยู่ดี ดูดิ ไม่มีอะไรให้เคยใครใกล้เคียงเลย ดูดิ เนี่ย ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย ดูดิ <laughs> ก่อนนะ ท่านั้นตัดไปที่เริ่มเกมเลยดีกว่า ก็เริ่มเกมแล้วนะทุกคน นี่ ดาบตาแรกที่เราเล่นนะ นี่ ผู้บริสุทธิ์ ถ้าเป็นฆาตกรนะ อันนี้โชคดีเกิน แต่ถ้าชนะไปด้วยนะ โชคดีเกินอันนี้ ถ้า ถ้ามีอะไรติ้งตองจากไลน์หรืออะไรที่ไม่เกี่ยวกับ Roblox นะ ขออภัยด้วยนะทุกคน ผม อันนี้ผมเล่นโทรศัพท์แม่ ชนะเลยเหรอ ยังไม่ได้เก็บลูกเลยทำไมอ่ะ ชนะ easy เลยอย่างงั้นอ่ะ ไม่รู้ตัวฆาตกรคือผู้ที่เลเวลสูงสุด ว้าว ดอกไม้ โห เข้ากันได้ด้วยนะ ดาดนี้ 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 นี่ ดาด ถ้าอยากเล่นกับผมก็สามารถแอดได้นะ ผมมีเพื่อนอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบมั้ง น่าจะเป็นหนึ่งร้อยเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วง เพราะมันเต็มได้ห้าร้อยเพื่อนเว้ย ถ้ามีคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าถึง โอเค ไม่ทราบที่ไหนหรอกว่าผมทำบุญวัดไหน หลวงพ่อโตก็ไม่มี มันลุ้นดวงอย่างเดียว ใช่ ไปกวาด ไปกวาดบ้าน เอ้ย ไปกวาดใบไม้ที่วัดมา ไม่ต้องห่วง ว่าผมจะได้บุญมาจากไหน ไอ้เฮ้มาจากไหนอะ มึงใคร มึงใคร ใคร มึงใคร เรียบร้อย เรียบร้อย โดนปีแรก สงสัยว่าผมไม่มีพลังใช่ไหม นี่พลังโยนเว้ย เป็นไงล่ะมึง พลังแห่งการโยน ขึ้นมาเปล่า ขึ้นมาเปล่า ขึ้นมาได้ของดีเลยเว้ย มาน้อง ขึ้นเปล่าขึ้นป่า ขึ้นก็โดนฆ่าดิฮะ อ้าวอะเชี่ยแฮกเกอร์ ไอ้สัตว์แฮกเกอร์ เจอแฮกเกอร์ แต่แม่ก็เก็บปืนได้ด้วยนะ แฮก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  แฮก แฮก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  แฮกเกอร์ฮะแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ ออกไปไอ้แฮกเกอร์ no hack ไปแฮกเกอร์ มึงอะไรอ่ะ มึงอะไร แฮกแฮก แฮก มึงอะไรแฮก มึงอะโปโปเว้ยมึงอะโป โปมันเขียนยังไงนะกูลืม โปกูเขียนโปไปก่อน ท่านี้กูก็เป็นนายอำเภอโอ้ กูได้เป็นทุกอันแล้วเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์ฆาตกรนายอำเภอกูเป็นได้ทุกอันนี่ <laughs> เป็นไงล่ะทำบุญวัดไหนไม่บอกหรอก ฆ่าเลยอ่ะ ไอ้สัส อะ what the hell กูก็ตายเป็นคู่เลยตายคู่ตายคู่ ตายคู่ตายคู่ เรียบร้อยตายคู่ อืมกูกูยังได้ปะวะ เฮ้ยช่วยได้ห้าคนแต่มีแปดคนใส่ชนะเว้ย เป็นไงตายคู่ด้วยมึง ได้อีอู้ได้แต้มด้วยเป็นไงมึงฆ่าได้สอง ส่วนกู ชนะ เป็นไงล่ะมึงตัดไปตาที่ห้าเอ้ยตัดไปตาที่สี่เลยมาละตาที่สี่ของเราจะได้เป็นอะไร ผู้บริสุทธิ์โอเคเข้าใจง่ายอยู่ เพราะเป็นอยู่แล้วผู้บริสุทธิ์ไม่ต้องห่วงเพราะเป็นฆาตกรไปแล้วกับนายอำเภอไปแล้วมึงจะให้กูเป็นอะไร นอกจากผู้บริสุทธิ์แต่ถ้าไม่ได้เป็นนะ กลายเป็นผีหรอกอ่าฮะ มึง มึงใครมึงใคร ทำไมแมปนี้คนเล่นแฮกเกอร์เยอะจังวะ ช่างแม่งเถอะ ส่วนเราก็เก็บ ลูกอมไปอย่างเดียว เอาไปแลกเป็นเหรียญ แล้วเราก็สุ่มดาบสุ่มมีด หรือไม่ก็ไปซื้อพลังอะไรอย่างนั้นอะไร นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่บริสุทธิ์เขาทำกัน สิ่งที่คนที่เป็นได้เขาเป็นได้แค่บริสุทธิ์เขาทำกันนั่นแหละ แบบนั้นแหละ เก็บได้แค่ลูกอม ไม่ได้เก็บใจเขา ไอเชี่ยนี่ก็ผ่านตูดกู ไอเชี่ยนี่เป็นเป้าวะ คำหยาบเยอะมาก โอเคช่างมันเถอะ อย่างน้อยก็ฟังรู้เรื่องนะทุกคนนะ ฟังรู้เรื่องนะ ใครแม่งเป็นวะ ใครเป็นอะ ใครเป็น ไม่ให้ใครเดินห้องนี้เลยอะก็ดีเสร็จโจร เอาลูกอมมาซะที่อาทิตย์ ตาที่สี่ตาที่ห้าก็ลืมไปหมดแล้ว น่าช่างมันเถอะตาที่สี่เนี่ยแหละ หรือเล่นแค่หกตา หกตามันก็เยอะเกินไป <laughs> ก็ห้าตาแล้วกัน โอเค ห้าตา ใครแม่งเป็นว่าไม่ใช่ว่าแม่งเป็นซ้ำสองนะเว้ย ตัวนี้โอเคเก็บหมดแล้ว แล้วตัดไปเลยว่าใครเป็น เกมจบแล้วฮะ นี่ใครเป็นเป็นวะ ใครเป็น เกมจบแล้วฮะ คนที่เป็นนั่นก็ เอ่อ แฮกเกอร์ ใช่คนเป็นแฮกเกอร์ ต่อมาด้วยด่านนี้ด่านสุดท้ายของเรา ไม่ดิตาสุดท้ายของเรานั่นก็คือ ใครบางคนจะติดเชื้อใน ใช่กูไม่ได้เป็นชิงชงช่างคิง มาดินี่โดนยิงจนได้ ยิงแล้วไม่เป็นที่อะไรด้วยนะเพราะว่ามันเป็นคนเหมือนกัน ใครแม่งเป็นวะ ยิงไม่ใส่อู้ มันมาแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว โอ้ no เชี่ยนี่ โอ้ no มันแทงกูแล้ว มันแทงกูแล้วแทงกูแน่กูหนีก่อน มันฆ่าเพื่อนกูเยอะเลย no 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 มันตามกูมาวะ แกกูหนีก่อนกูหนีก่อน กูหลบไปกูหลบก่อน มันเห็นกูปะวะ แหม มองที่ เอ๊ะเอ๊ะ โอเคจบแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่